มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่สิบสามข้อที่สี่สิบเจ็ดถึงข้อที่ห้าสิบสามความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้อีกกับอวนที่หย่อนลงในทะเล ติดปลาทุกชนิด เมื่ออวนเต็มแล้วชาวประมงจะลากขึ้นฝั่งนั่งลงเลือกปลาดีใส่ตะกร้า ส่วนปลาเลวก็โยนทิ้งไป เมื่อถึงเวลาสิ้นโลกก็จะเป็นเช่นนี้ เมื่อถึงคราวสิ้นโลก ทูตสวรรค์ จะมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรม ทิ้งคนชั่วลงในขุมไฟ ที่นั่น จะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้หรือไม่ บรรดาศิษย์ทูลตอบว่าเข้าใจแล้ว พระองค์จึงตรัสว่าดังนั้นธรรมาจารย์ทุกคนที่มาเป็นศิษย์แห่งอาณาจักรสวรรค์ก็เหมือนกับเจ้าบ้านที่นำทั้งของใหม่และของเก่า ออกจากคลังของตน เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสเรื่องอุปมาเหล่านี้จบแล้วพระองค์เสด็จออกจากที่นั่น คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ทำให้เรา ได้ทราบเรื่องของอาณาจักรสวรรค์ซึ่งวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสเปรียบว่า เหมือนกับอวนที่หย่อนลงในทะเล อวนก็จะติดปลาทุกชนิดเพราะฉะนั้นเมื่ออวนเต็มชาวประมงจะลากขึ้นฝั่งแล้วพากันนั่งคัดเลือกปลาดีใส่ตะกร้า พากันคัดเลือกปลาดีๆเป็นๆใส่ตะกร้า ส่วนปลาเลวก็โยนทิ้งไป อุปมาเรื่องอวนแห มีความหมายเดียวกับอุปมาเรื่องวัชพืชกับข้าวสาลี ซึ่งคุณผู้ฟังได้ฟังเมื่อคราวที่แล้ว และก็เราต้องเชื่อฟังพระเจ้า และก็ การประกาศพระวรสารตลอดจนข่าวดีของพระองค์แก่ผู้อื่นด้วย แต่คุณผู้ฟังครับเราสามารถที่จะ กำหนดได้ ว่าเราจะ เป็นผู้ประกาศอย่างไร และเราไม่สามารถกำหนดว่าคนนั้นคนนี้จะมีส่วนในอาณาจักรสวรรค์หรือไม่เพราะการคัดเลือกนี้จะมีขึ้นในวันพิพากษาครั้งสุดท้าย ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกว่าเรา บนโลกใบนี้ก็มีอีกมาก เหมือนชาวประมงวันนี้ เมื่อ อวนติดปลาเต็มก็จะลากขึ้นฝั่งแล้วนั่งเลือกปลาดีใส่ตะกร้า คุณผู้ฟังครับผู้ที่เข้าใจในพระประสงค์ที่แท้จริงของพระเป็นเจ้า ไม่ว่าจะในบทบัญญัติซึ่งเปิดเผยในบทพระคัมภีร์เดิม ก็มีทรัพย์อันล้ำค่าจริงๆพระคัมภีร์ฉบับดั้งเดิมนั้นชี้ทางมาสู่พระเยซูเจ้า องค์พระผู้ไถ่ พระเยซูเองก็ทรงถือเสมอว่าพระคัมภีร์เดิมนั้น มีสิทธิอำนาจและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนผู้ที่เข้าใจในคำสอนของพระเยซูเจ้าโดยเฉพาะเรื่องอาณาจักรสวรรค์ก็ได้รับคุณประโยชน์สองเท่า นี่เป็นทรัพย์อันล้ำค่าอย่างใหม่ ทรัพย์อันล้ำค่าอย่างใหม่ที่พระเยซูเจ้าทรงกำลังเปิดเผยให้เห็นอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำสอนดั้งเดิมและ คำสอนใหม่ ให้แนวทางแก่ความเชื่อและการดำเนินชีวิตของคริสตชนบนโลกใบนี้ อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะเป็นมหาสมณะผู้นำทางศาสนายุคนั้นต่างก็ติดข้องอยู่กับคำสอนเดิม และมืดบอดต่อคำสอนใหม่ พวกเขาแสวงหาอาณาจักร พวกเขาแสวงหาอนาคตหลังจากการพิพากษาลงโทษมา หากแต่วันนี้พระเยซูเจ้าทรงสอนเราว่า อาณาจักรสวรรค์มาถึงแล้วและการพิพากษาลงโทษจะมาถึงในอนาคตด้วย มหาสมณะผู้นำทางศาสนายุคนั้นแสวงหาอาณาจักรฝ่ายกาย ฝ่ายกายอันอนิจจัง นั่นก็คือในยุคของการปฏิวัติโรมันและการปกครองตนเอง แต่คุณผู้ฟังครับพวกเขากลับมืดบอดต่อความสำคัญชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ พวกเขามืดบอดต่อความสำคัญชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของอาณาจักรสวรรค์ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นผู้นำ วันนี้พระเยซูเจ้า จึงตรัสว่า เมื่อถึงคราวสิ้นโลก ทูตสวรรค์จะมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรม ทิ้งคนชั่วลงในขุมไฟ ที่นั่น จะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ